เกมมันมีความเป็นหนังมากขึ้น มันมีเรื่องที่เข้มข้น เราอยากเห็นว่าโอเค พอมาอยู่บนภาพยนตร์มันจะเป็นยังไงอะ จริงๆแล้ว Uncharted เนี่ยมันมีข่าวมา 2-3 ปีละที่ เขาจะนำซีรีส์ระดับ Triple A เลย ของ PlayStation ที่มีมาตั้งแต่ Play 3 จริงๆแล้ว Uncharted นี่มีมานานมาก พูดง่ายๆไปเกิน 10 ปีอะ Uncharted ก็เป็นหนึ่งใน โปรแกรมที่อยู่คู่กับ Play มาอย่างยาวนาน แล้วก็ กี่ภาคกี่ภาคทำได้ดีตลอด จนแฟนๆ ทั้งในส่วนของเกมที่ก็ค่อนขอดกันว่า เนื้อเรื่อง Uncharted มันก็ดีมากๆอยู่แล้ว ในส่วนของการเป็นถ้าเกิดจะเป็นเกมแนว Action Adventure แล้วกัน ทีนี้เขาก็หยิบมาทำ เป็นภาพยนตร์แล้วก็ได้นักแสดง นำก็คือ Tom Holland แล้วก็ Mark Wahlberg ซึ่ง เรารอกันมานานเมื่อประมาณปีที่แล้วก็เริ่มมีภาพหลุดกันมาเห็นทอมแล้วเริ่มมีภาพหลุดออกมาจากกองถ่ายแต่ตอนนี้มันมีตัวอย่างออกมาแล้ว น่าสนใจไหมเอาจริงๆแล้ว ความเป็น Uncharted มันจะมีพื้นที่ให้แทรกเข้ามาระหว่าง ความเป็นภาพยนตร์แอคชั่น adventure สุดขอบโลกผจญภัย ล่าสมบัติอะไรอย่างนี้หรือเปล่าในพื้นที่ของเกม Uncharted คือเจ้าตลาด แต่พอมา อยู่ในพื้นที่บนจอภาพยนตร์ มันน่าสนใจแค่ไหน
ด้วยความที่ตัวเกมเองอ่ะ
อืม
มันก็กึ่งๆว่าได้แรงบันดาลใจจากอินเดียนาโจนอยู่แล้วนะ
อืม
ซึ่งก็บอกว่านี่อาจจะเป็นจุดขายที่ดีก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าตามความรู้สึกเราเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ยังไม่มีหนัง แนวเดียวกับอินเดียนาโจนที่ทำได้ถึงขนาดอินเดียนาโจน
เป็นขึ้นหิ้งใช่ไหม
ประมาณนั้นแม้แต่อินเดียนาโจนภาคใหม่ <laughs> ยังสู้ของเดิมไม่ได้
อ่าอ่า
รู้สึก ที่มีกลิ่นอายใกล้เคียงและมีความสนุกระดับโอเคที่สุดอย่าง The Mummy ที่เรามอง
อ่าอ่า
Mummy ในปี 1999 นะที่เรามองว่ามันมี element ที่คล้ายๆกับอินเดียนาโจน
อืม
ให้อารมณ์ความรู้สึกได้ใกล้เคียงกันแต่หลังจากนั้นก็ยังหาไม่เจออีกหลังจากนั้นเหมือนกัน แล้วการที่ตัวเกมเองเนี่ยมันก็เป็นการอ้างอิงอยู่แล้วว่าได้แรงบันดาลใจจากอินเดียนาโจน
อ่า
บวกกับเทคนิคยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกลายเป็นหนังในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการอัปเดตอินเดียนาโจนนะ
อ่า
ก็เลยมองว่ามันน่าสนใจนะได้แค่คอนเซ็ปต์แค่นี้ มันก็ทำให้หนังน่าดูเลยนะ
อืม
อาจจะไม่ต้องรู้จักเกมก็ได้
อืม อืม
รอดูหนังกันเลยดีกว่า
อ่าอ่าอ่าอ่ะไปดูตัวอย่างกันเลยไหม โอเค
There are places out there you can't find on any map.
สไปเดอร์แมน
โอ้โหย
They're not gone.
They're just lost.
Hey, kid. A little young for a bartender, aren't you?
นั่นไงว่าแล้วต้องแซวเรื่องหน้าเด็ก
เออ <chuckles>
This path that Ferdinand Magellan took to sail around the world.
You know your history.
ถ้ามันมีความเป็นอินเดียนาโจนมันต้องมีเรื่องลึกลับบางอย่างมีอาถรรพ์มาปนๆด้วยนะ
อ่า
แต่นี่ความรู้สึกว่าเรื่องอาถรรพ์คงไม่เยอะ แต่น่าจะมีอารมณ์แบบไอ้ National Treasure อะ
อ่าใช่เหมือน
มากกว่านะ
National Treasure
เออ อารมณ์แบบตามหาร่องรอยเบาะแสต่างๆค่อยๆสืบไปมากกว่า
Don't touch your ear like that. You look like an idiot.
คือ Uncharted เลยฉากแบบนี้คือ Uncharted เลย
เหรอโอ้โห
ใช่ ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก
แน่ อย่าจำชื่อไทยนึกว่าอินเดียนาโจนภาคใหม่
<laughs> เนี่ยฉากอย่างเงี้ย Uncharted เลย อย่างเงี้ยโคตร
<laughs>
Uncharted
เอ
Exclusively in movie theaters.
อ
ความเป็น Uncharted ก็คือว่า ต้องมีแอคชั่นที่เวอร์และโชว์ความเป็นแบบ ถ้าเกิดเราบอกว่า Fast คือความเวอร์ Uncharted ก็เวอร์ในฝั่ง แอคชั่นแบบ ล่าขุมทรัพย์แบบนี้เหมือนกัน มันน่าสนใจว่าอินเดียนาโจนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเด็กยุคนี้อาจจะไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าผมว่า Uncharted อาจจะไหวว่ะ อาจจะเอาอยู่หนังที่มาจากเกมส่วนใหญ่
อืม
มันจะเป็นเกมที่ มีชื่อเสียงมายาวนานไม่ว่าจะเป็น Mortal Kombat Pikachu หรือ Mario มัน
Resident Evil
คือมันเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องมายาวนานแล้วมันต้องใช้ความ continue ระหว่าง gen เนี่ยพอสมควรนะ อย่างสมมุติถ้าจะพูดถึงว่าMortal Kombat ก็เป็นหนังของคน gen ก่อน เป็นเกมของคน
ยุค 90
gen เด็ก
ยุค90
เกมของคน gen ก่อน Street Fighter อะไรเงี้ยมัน
อืม
gen ก่อนใช่ไหมแล้วพอมาอยู่ในการทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย มันก็ต้อง connect ระหว่าง gen แต่ประเด็นคือ Uncharted เนี่ย เป็นเกมของเด็ก gen นี้ว่ะ แต่ว่าหนังสไตล์นี้ผู้ใหญ่อย่างเราก็ดูมาตลอดอยู่แล้ว ผมว่า Uncharted อาจจะไหวว่ะ เรามีข้อครหาเรื่องหนังที่มาจากเกมมันจะประสบความสำเร็จได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าเฮ้ยมันอาจจะ connect ได้ง่ายกว่า หนังจากเกมเรื่องอื่นๆแล้วกัน Uncharted มันมีความง่ายกว่า
อืม
เราจะไปดูStreet Fighter Mortal Kombat Pikachu อะไรอย่างงี้ไหมมัน Sonic อย่างเงี้ย มันอาจจะ
อืม
ยากไปหน่อยที่เราจะคาดหวังให้เข้าใจความเป็นเกมที่ต้อง connect ระหว่าง gen ด้วย
มองอีกประเด็นหนึ่งนะว่าไอ้ ก่อนหน้าเนี้ยเป็นหน้าเป็นตาของวงการหนังจากเกม อย่าง Resident Evil เนี่ยนะ
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่า เขาไม่ได้เอาส่วนสำคัญจากเกมมาทำเป็นหนังไง
อ่าอ่า
มันก็อาจจะมองได้ว่าโอเคสุดท้ายแล้วเขาก็ไปติดต่อ คือไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเอาเกมมา 100% แล้วคุณจะเอามานำเสนอเป็นหนังได้แล้วสนุก
อ่าอ่า อ่า
คุณเอา element เอา องค์ประกอบบางอย่างจากเกมมาผสมกันแล้วมาคิดในเรื่องที่มันโอเคก็ได้แล้วก็พอแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แค่โอเคสุดท้ายแล้วคุณก็มีแบรนด์เป็นตัวสนับสนุนให้คนดู
อืม
เหมือนที่เรารู้สึกกับปิกาจูอะแหละ
อ่าอ่า
เพราะเราก็ไม่ได้รู้จักโลกของโปเกมอนในขนาดนั้นนะ
อืม
แต่ว่า element ที่สุดท้ายแล้วมันมาประกอบกับกลายเป็นหนังเนี่ยตัวเนื้อเรื่องมันโอเคระดับหนึ่งเลยอ่ะมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นแฟนเกมหรือเปล่า
อ่าอ่า
โซนิกเองก็เป็นเหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้มี เนื้อเรื่องความเป็นเกมเลยด้วยซ้ำแต่ว่า พอมันอยู่ในโลกภาพยนตร์เนี่ยมันเข้าท่า
อืม
เราไม่นับถึงพวก Mortal Kombat ที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องมันเป็นเกมต่อสู้โอเคมันมี backstory ของตัวละคร
อ่าอ่า
ซึ่งก็เอามาขยายความเป็นหนังนั่นแหละมันก็มีข้อเสียและข้อดีของมันอีกแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าพูดถึง Mortal Kombat ตัวทัวร์นาเมนต์เองมันไม่ได้มี story แต่ story มันอยู่ที่ตัวละคร
อืม
การที่จะผสมผสานความตื่นเต้นของฉากแอคชั่นกับเรื่องราวตัวละครมันเลยอาจจะไม่ได้ smooth เท่าไหร่ คุณอาจจะสะใจกับฉากแอคชั่นที่มันดิบเถื่อนได้ระดับนั้นแต่ความเป็นเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ
อืม อืม
แต่พอมาถึง Uncharted เนี่ยหรือเกมยุค 2000 เนี่ยใช้คำนี้เลยดีกว่าเกมยุคใหม่ยุค 2000 ยุค 2010 เนี่ย เรามองว่าเกมมันดำเนินด้วยเนื้อเรื่องมันเป็นเกมที่เด่นเรื่องเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
อืม
การหยิบมาเป็นหนังก็เลยอาจจะ ได้เปรียบมากกว่าหรือเปล่ามากกว่าเกม
เออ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 
ยุค 90 ที่มันมีแต่ character มีแต่ดีไซน์หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ่าอ่าอ่า
ก็น่าสนใจนะน่าสนใจมองว่าเป็นความหวังเลยทีเดียวกับการที่ material ของเกมเนี่ยมันยังมีหลายตัวที่ มีคนจับตามองที่อยากสร้างเป็นหนังเยอะมาก แต่ว่าแค่
อืม
ต้องการตัวจุดชนวนน่ะว่าเรื่องไหนดังมันพลุแตกสักเรื่องแล้ว
เดี๋ยว
ค้นพบสูตรอ่ะ
อ่า เดี๋ยวจะตามมาใช่ไหม
ถูกต้องเนี่ยตามมาแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งที่ผมน่าสนใจคืออย่างที่บอกอะ <chuckles> มันแซวตัวเองก่อนเลยนะคือหน้ามึงเด็กหน้ามึงเด็กจังวะไอ้นาธานเดรกเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องไม่ได้หน้าเด็กขนาดเนี้ยนะแต่ว่าโอเคในความเป็นภาพยนตร์พอเลือกใช้ทอมแล้วเนี่ยอยากดู character ที่มันหลุดออกมาจากความเป็นทอมแล้วกัน เพราะว่าสุดท้าย Tom Holland เล่นเรื่องไหนก็จะมี character ที่เรา เห็นความเป็นเด็กของเขาอยู่เป็นเงาตามตัวเขาแล้วกัน แม้กระทั่งเราไปดูไอ้หนัง
อ่า
ที่ มีความคิดในหัวเรายังรู้สึกว่าก็ยังติดบางอย่างแต่รู้สึกว่าเริ่มเห็นความ outstanding ออกมาจาก character ที่เป็นสไปเดอร์แมนหรือเป็นไอ้หนู ใยแมงมุมแล้วกัน ถ้าเกิดเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ถอด character ที่ทำได้ดีผมว่า น่าลองกับ Uncharted นะถ้า Uncharted ภาคนี้ work นี่จะเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ทอมจะอยู่กับคู่กับโปรแกรมนี้ไปอีกยาวเลยคือ Uncharted นี่มันมีหลายภาคมากแล้วมันสามารถเป็นอินเดียนาโจนไม่ได้หมายความว่าความยิ่งใหญ่จะไปเทียบกันนะแต่หมายความว่าคุณสามารถมีซีรีส์ที่เป็น original ที่ทอมอยู่กับมันได้ไปยาวๆอะน่าสนใจน่าสนใจ
มันก็เป็นประเด็นนะว่าตอนแรกที่พอประกาศ
ทอมอ่าอ่า
casting ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะเพราะว่าภาพจำในเกมเนี่ย
อ่า
นาธานเดรกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เลยนะเป็นรุ่นใหญ่
อ่าอ่าอ่า
วัยกลางคนเป็นวัยหนุ่มแล้วล่ะ
คือถ้าเอา Mark Wahlberg มาเป็นนาธานเดรกอะ work <laughs> ใช่เลยอะคือน่าใช่เลยอะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะ work นะคือโอเคมันก็คงเป็นหนังคนละ look กันอะไรนะแต่มองว่าเขาอาจจะมองว่านี่อาจจะเล่าเรื่องเป็น origin หรือเปล่าจุดกำเนิดอะไรบางจากหรือเปล่า
อ่าอ่า
การ casting ดาราที่อายุน้อยลงเนี่ย มันมีประโยชน์นะกับการทำภาคต่อไปเรื่อยๆอย่างที่เราคิดกันว่าถ้ามันดังอ่ะ
อืม
แต่ข้อเสียของ Tom Holland คือจริงๆเขาไม่ได้เด็กมากนะแต่หน้าเขาเด็ก
ใช่
ต้องดูว่าเขาจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ได้ไหมคือสุดท้ายแล้วภาพจำความเป็นสไปเดอร์แมนหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
บุคลิกส่วนตัวมันก็มีอยู่แหละ
อืม
แต่ว่า ยุคหลังๆเราจะเห็นว่าตัว Tom Holland เนี่ยพยายามจะรับบทที่แตกต่างด้วยนะมีหนังสงครามที่เขาไปเล่นเป็นทหารมีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นความแตกต่างถึงความสามารถนะ
อืม
แล้วก็ถ้ามองว่านี่เป็นภาคต้นกำเนิดเป็น origin เนี่ยเราก็ไม่ได้ติดว่าดู look เด็กอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
ก็น่าสนใจว่าสุดท้ายแล้ว มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหรือเปล่าของซีรีส์นี้แล้วกันยังไงก็มองว่าเขาต้องวางแผนจะเป็นภาคต่ออยู่แล้วแหละด้วย material ด้วยซอสที่ดีขนาดนี้นะ
อืม
ก็น่าสนใจกับการที่มันจะเป็นอินเดียนาโจนคนยุคใหม่ของคนรุ่นใหม่
อืมอืม
ของคนยุค 2000 เนี่ยที่
อ่า
ไม่ทันอินเดียนาโจนแล้วล่ะไม่อินกับเรื่องราวของลุงอินดี้ไม่ไหวแล้ว
เออ อ่าอ่า
ถ้าเรื่องนี้ดังนะ อินดี้ภาคใหม่ที่จะออกมาเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะว่าจะสู้ของใหม่ๆได้หรือเปล่าด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
เออ เรากำลังจะพูดถึง gen ใหม่แล้วกัน ความเป็นหนัง adventure action adventure ที่มีความเป็น gen ใหม่เข้ากับวัยรุ่นที่เล่นเพย์3เพย์4มาเนี่ยแต่มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายว่าถ้าเกิดเอา gen ใหม่ขึ้นมาเลยที่ connect ได้ง่ายเลยแล้วก็ปลุกปั้นไปกับซีรีส์นี้ถ้ามัน success มันไปเรื่อยๆได้โซนี่ถ้าทำได้ก็โอเคมากๆเลยนะจะเป็นอีกหนึ่ง title ที่มันมีมูลค่าในตัวของมันเองว่า มันสามารถทำไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆได้แล้วก็นักแสดงบวกกับคนดูโตไปพร้อมๆกันได้อะ
มันคือแผนงานที่ work นะคือถ้าบอกว่าจุดเชื่อมต่อว่า Tom Holland สำหรับคนดูยุคใหม่ Mark Wahlberg ก็สำหรับคนที่รุ่นก่อนหน้านี้นิดนึง
อืม
นะ และยังมีแอนโทนิโอแบนเดรัสอีกน่าจะเป็นตัวร้าย
อ่า อืมอืม
มองดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนดีได้ละ ก็ได้อีก gen หนึ่งนะ 90 2000 2010 ได้หมดนะ3รุ่นแล้วนะ
อืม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 
มันก็เป็นการวางแผนที่ดีในการที่ casting ความหลากหลายได้ส่วนหนึ่ง
อืม
เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนดูส่วนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย ไม่รวมถึงว่าตัว
อืม
material เองที่มันเจาะกลุ่มไหนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วการที่มันเป็นการ reference หรือ ได้แรงบันดาลใจจากอินเดียนาโจนเนี่ยคุณก็ได้ใจคนรุ่นก่อนไปแล้วนะส่วนหนึ่งถ้าคุณทำออกมาดีอ่ะคนที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนก็แบบโอ้ยนี่แหละคือการอัปเดตอินเดียนาโจนมันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่า
อืม อืม อ่า
ก็ถือว่ากำไรล้วนๆถ้าคุณทำได้โดดเด่นถ้าทำได้สุดยอดนะ
อืมผมว่าผมอยากดูนะเอาจริงๆคือหลายๆซีรีส์ของเกมมันอาศัยเรื่องของเจนยิ่งด้วยคำเชิญชวนของเกมในยุคใหม่แล้วกัน พอเราก้าวเข้าสู่ยุคเกมที่มันมีความซีเรียสจริงจังขึ้นเกมมันมีความเป็นหนังมากขึ้นมันมีเรื่องที่เข้มข้นตั้งแต่ซอสต้นทางอยู่แล้ว เราอยากเห็นว่าโอเคพอมาอยู่บนภาพยนตร์มันจะเป็นยังไงเลยรู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นเกมแบบใหม่ๆที่ไม่ได้เก่าแบบที่เราคาดหวังกันมาที่จะ work ไหมเดี๋ยวจะ reboot remake โอเคนี่จะเป็น title ใหม่ title หนึ่งที่ผมอยากลองแล้วกันว่ามันจะ work ไหมเพราะเดี๋ยวตอนนี้ได้ข่าวว่า Sony เขาก็พยายามที่จะเข็นหลายๆ title ออกมาว่ามีเกมที่ระดับ Triple A ไหนจะออกมาถ้าเกิดอันนี้ work ผมว่าเดี๋ยวได้เห็นอีกเยอะแน่นอนรอดูจริงๆแล้วมีหนังเกมนี่จะมาอีกเยอะเลยอ่ะประมาณนี้นี่คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งจาก Doc หนังใครที่อยากดูผมว่าแฟนทอมนี่เยอะมากอยู่แล้วแล้วก็ได้กระแสอยู่พอสมควรผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าห่วงเรื่องรายได้แต่อยู่ที่ว่าโอเคมันจะสอบผ่านในความเป็นหนังเกมที่เราเคยเอาใจช่วยตลอดที่ผ่านมาหรือเปล่าอันนั้นต้องไปลุ้นอีกทีนึง คิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบ ดูมาแล้วคิดเห็นยังไงมีจุดสังเกตจุดไหน พิมพ์มาบอกกันทั้ง2ช่องทางครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังแล้วก็จะเจอพวกเราทั้ง2ช่องทาง พิมพ์คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ